ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้ลูกค้ามิวเอ็กนะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับมาเปลี่ยนยาง มาเปลี่ยนยางครับสี่เส้นนะครับยางยี่ห้อบริดจสโตนครับเบอร์สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ อ่าเปลี่ยนยางสี่เส้นในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับบริการใส่ถ่วงให้ฟรีเปลี่ยนชุบลมให้ใหม่ทั้งสี่ตัวนะครับฟรีครับผม นะฮะ ดูตุ่มสีหน้ายางและปียางกันครับ นี่ครับปียี่สิบสองครับ นี่ครับตุ่มสีหน้ายางแดงชัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางเรามีรับประกันสองปีสองหมื่นโลนะครับ อ่าฮะ อ่าร้านนรินทร์อยู่ที่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงครับเนี่ยเข้าจากปากทางคลองหลวงมานะครับประมาณเก้าร้อยเมตรครับร้านนรินทร์จะอยู่ ขวามือนะครับดูสังเกตป้ายตัวนี้ไว้นะครับนรินทร์การยางยางป้ายแดงราคาถูกนะครับ ครับขอบคุณมากครับ